มาเตะบอลครับ แต่ว่า เพื่อนไม่มา <laughs> ว้าวุ่นเลยทีเดียวเชียว กลับบ้านดีกว่า
อุ๊ยว้าวุ่นจริงๆจ้าคนนี้ค่ะทำเอาฟิล์มธนภัทรโผล่แซวทันทีค่ะว้าวุ่นจริงไรจริงคนนี้ค่ะหล่อจนต้องว้าวุ่นกันเลยทีเดียวล่ะค่ะกับความหล่อและความปังค่ะมาฝากกันจ้าของพระเอกหนุ่มหล่อแจมรชตะนั่นเองค่ะบอกเลยค่ะงานนี้ค่ะหล่อก็ว้าวุ่นแล้วความปังก็ว้าวุ่นสุดๆเลยล่ะค่ะคนนี้ล่าสุดค่ะพรีเซนเตอร์มัสคาร่าก็มาจ้าแถมงานนี้รุ่นพี่คู่จิ้นฟิล์มธนภัทรก็โผล่แซวทันทีจ้า เอฟ ซี มีแซวหนักกันไปเลยทีเดียวล่ะค่ะล่าสุดวันนี้ค่ะเก้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกค่ะเมื่อทางด้านหนุ่มหล่อแจมรชตะค่ะอัปเดตความปังโปรโมทผลิตภัณฑ์ค่ะที่ตัวเองเป็นพรีเซนเตอร์และก็ลงแคปชั่นบอกว่าว่ามาพุ่งทะยานทะลุทุกกฎแรงดึงดูดไปกับผมและ Maybelline Sky High Cosmic Black Mascara สายพุ่ง Limited Edition มาปัดให้ขนตาสวยพุ่งทะลุอวกาศไปด้วยกันแล้วเจอกันนะครับแจม Maybelline พร้อมติดแฮชแท็กแจม Cosmic Black แจมรชตะมัสคาร่าสายพุ่งดำเกินต้านพุ่งเกินลิมิต Maybelline Thailand และแน่นอนค่ะหลังจากเจ้าตัวแชร์โพสต์ดังกล่าวออกไปค่ะทำเอาค่ะหนุ่มฟิล์มธนภัทรค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์บอกขนตาพุ่งออกนอกโลกไปแล้วครับด้านแจมก็ตอบกลับไปว่าฮ่าฮ่าฮ่าขึ้นยานเลยพี่งานไงเขาชวนกันขึ้นยานอวกาศไปกันแล้วล่ะค่ะคู่นี้เรียกว่าค่ะเพื่อนพ้องน้องพี่คนบันเทิงค่ะก็เข้ามาบอกลูกแม่ฮอตไม่หยุดค่ะด้านแฟนๆบอกพุ่งทะลุจักรวาลดาวล้านดวงแล้วค่ะไฟลุกมากแจมรชตะและค่ะบรรดาแฟนๆค่ะก็เข้ามาคอมเมนต์โผแซวหนุ่มฟิล์มธนภัทรกันยกใหญ่เลยล่ะค่ะบางก็บอกฟิล์มธนภัทรพี่ฟิล์มชวนไปอวกาศไปกับน้องไหมครับแล้วก็บอกว่าฮ่าฮ่าฮ่าน้องแซวบางก็บอกว่าพี่ฟิล์มปัดด้วยสิพุ่งออกนอกโลกกับแจมเลยค่ะบางคอมเมนต์ค่ะก็บอกว่าชวนพี่ฟิล์มชวนพี่ขึ้นยานไปเลยฟิล์มฟิล์มไหวเหรอไปปัดขนตากันนอกโลกเลยอ้อไปไปไปด้วยกันได้ไกลจริงด้วยค่ะเรียกว่าหลากหลายคอมเมนต์ค่ะน่ารักค่ะบอกไม่ต้องใช้ยานหรอกแจมแค่กระพริบตาที่ปัดขนตาด้วยเมเบลีนก็พุ่งทะยานออกนอกโลกแล้วหลากหลายคอมเมนต์ค่ะชื่นชมความปังค่ะของหนุ่มแจมรชตะกันเยอะเลยล่ะค่ะ